สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มใน Facebook กันค่ะ สมาชิกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดสมาชิกเพิ่มนะคะ เพียงเป็นกลุ่มสาธารณะแค่นี้ก็เพิ่มยอดกันได้แล้วก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า kmm th หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย
ในตัวเว็บ kmm th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm th นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ในแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ กดไปที่ Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นบริการของเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มของ Facebook นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ในบริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป จะเป็นความเร็วคุณภาพการรับประกันนะคะ ที่แตกต่างกันไป ขอเรียกเป็น สามเจ็ดศูนย์หก นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ เป็นรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นการรับประกันความเร็วคุณภาพนะคะ ที่อยู่กันตรงนี้เลย ในส่วนของลิงก์ตัวนี้ค่ะ คัดลอกมาได้เลยค่ะ จากโพสต์ที่การจะใช้บริการ โพสต์นี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ กันยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย จำนวนขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่กันไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา สิบสอง บาทเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ มาหน้า มาหน้าระบบที่ขึ้น การสั่งซื้อแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการสั่งซื้อของเพื่อนๆนะคะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์เลยนะคะ ไปหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ เป็นออเดอร์ของเพื่อนเอง เราย้อนกลับมาดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ ระบบเติมยอดกันสักพักหนึ่งนะคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำ make order มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดสมาชิกก็ขึ้นกันไปแล้วนะคะ ขึ้นไวมากๆเลย เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดโดย คลิกลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ